เขาบอกเขาลุ้นกันนะคะ ราคาทองวันนี้แตะ สี่หมื่น บาทเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โฮ
ทำสถิติไม่ต้องรอถึงปลายปีแล้ว หลายคนเขาบอกมันจะย่อมันจะต้องลงจังหวะเราเคยสัมภาษณ์เรื่องทอง
ครับ
เขาบอกไม่ต้องรอแล้ว เมื่อวานก็ลุ้นกันวันนี้เข้าไปแตะ สี่หมื่น เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียกว่าขึ้นทุกวัน ขึ้นวันละ
อืม
สี่ร้อย ห้าร้อย บ้าง ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าเปิดตลาดมาเนี่ย ราคาทองคำรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาท
ก็ถือว่าแตะ สี่หมื่น แล้วล่ะ
สี่หมื่น ละ
วันนี้จะย่อจะลงยังไงไม่รู้อะแต่แตะ สี่หมื่น แล้วล่ะ
แล้วนักวิเคราะห์ทองคำก็บอกว่ายังไงก็ต้องทะลุ สี่หมื่นหนึ่ง จากเรื่องของบาทที่อ่อนค่าสอง
ค่ะ
เรื่องของ เอ่อ ทองคำเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่ทั้งคนจีนแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเริ่มเก็บสะสม เพราะกลัวเรื่องของเศรษฐกิจ
มันเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงเกิดเหตุสงครามเกิดเหตุอะไรใดๆนี่เลย
ถูกต้อง
เขาก็กว้านซื้อทองเก็บไว้ เพราะเขาบอกว่ามันคือสินทรัพย์ที่มั่นคง
ใช่ครับ
แล้วก็ระยะหลังบ้านเราก็เริ่มเล็งเห็นถึงความมั่นคง ถ้าเรามีเงินในกระเป๋าเพียงพอนะ
ครับ
เราก็มักจะไปซื้อทองสะสมไว้แต่หลายคนก็ถามกันเยอะ
เออ
ตั้งแต่ทองขึ้นมาไล่ตั้งแต่ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน เนี่ยมีคนมาถามเยอะว่าซื้อทันไหม
ครับ อา
วัดใจแล้วกัน
ใช่
<laughs> ถ้าซื้อไปก็ได้แล้วเมื่อวานซื้อก็ได้แล้ว บางคนก็กลัวๆกล้าๆอยากจะให้ย่อลงมาอีก
ถูกต้อง
อ่ะ
คือถ้าเกิดใครซื้อตั้งแต่ต้นปี คุณหมอรัตน์ยังไงกำไรอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่มันพีคค่อนข้างเยอะละ
ใช่ค่ะ อ่ะ วันนี้หมดเวลานะคะ เกาะติดเรื่องของการศึกอภิปราย
ครับ
แบบไม่ลงมตินะคะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรพรุ่งนี้ก็มาว่ากันนะคะ
อืม